สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทานข้าวเที่ยงกันจ้า ตอนนี้น่าจะเที่ยงกว่าๆ น่าจะบ่ายโมงแล้วนะจ๊ะ ทานข้าวเที่ยงด้วยกันจ้า วันนี้เป็นมื้อที่สองของวันจ้ะนะคะ ทานด้วยกันจ้า สงสัยเมาเหล้า เสียงแหกปากกัน เหล้านี่ทำให้คนเปลี่ยนนิสัยจริงๆ นะ เวลาการไม่กินเหล้านี่ก็เหมือนคนดีคนหนึ่งนะ แต่เวลาเราเจอเขากินเหล้าเมาเหล้าปุ๊บนี่ โอ้ แต่ละตัวนี่ ไม่ไหวจะเคลียร์นะ ถ้าฉันเมา วันไหนฉันกิน อีฉันจะเข้ากับพวกที่กินได้เมาได้ วันไหนฉันไม่กิน ฉันเข้าไม่ได้ ทัศนคติไม่ตรงกัน คนดื่มกับไม่ดื่มจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ทัศนคติจะไม่เหมือนกัน ไม่ตรงกัน จริงๆ แล้วไม่ค่อยสุงสิงกับเรื่องพวกนี้ แล้วก็ไม่ค่อยคลุกคลีกับเรื่องพวกนี้ ถ้าวันไหนเรากินเราเมาเราถึงจะไปคลุกคลี แต่ถ้าวันไหนเราไม่กินเราไม่เมาเราจะไม่สุงสิงกับอะไรพวกนี้ แล้วก็คลุกคลีกับเรื่องเหล่านี้ เราไม่ชอบทัศนคติคนเมา แต่ว่าเราเมาอะเราก็ไม่รู้เรื่องไง เรารู้ไง แต่ถ้าไม่เมาจะไม่ค่อยสุงสิงกับเรื่องพวกนี้ เพราะว่าทัศนคติไม่ได้ วันนี้อากาศ เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็แสง เดี๋ยวก็แดดนะคะ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ อันนี้ข้าวกับข้าวเมื่อเช้าค่ะ <coughs> กับข้าวเมื่อเช้าที่เหลือค่ะ ก็เป็นอันกะเพราเนื้อแล้วก็ยำกิมจิเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังคงสตอเหมือนเดิมนะคะ แซ่บ เรื่องซ้ำๆฉันไม่ต้องการ อยู่แต่เรื่องเดิมๆ อยู่แต่เรื่องซ้ำๆ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่ค่ะ จะไม่มีวันยืนอยู่ในจุดเดิมที่เดิมเรื่องเดิม ความเดิมจ้ะ นะ ชีวิตคนเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใครจะมาตื่นมามีชีวิตแบบเดิมเหมือนทุกวันทุกวัน โอ้ ไม่ใช่ฉัน ชีวิตฉันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตามกาลเวลา ตามธรรมชาติ ตามสิ่งแวดล้อม จะไม่มีวันตื่นมาเหมือนเดิมทุกวัน เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะตื่นได้ เลือกที่จะทำได้ เม็ดเป้งๆอร่อยมาก สตอนี่ดีจริงๆนะคะ รอบนี้กินสตอได้แบบ กินสตอได้เต็มอิ่มมากเลยค่ะ การอยู่คนเดียวและใช้ชีวิตคนเดียวก็สบายแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องมีใครมาว้าวุ่นกวนใจ ไม่ต้องมีใครมาสนใจ ไม่ต้องมีใครมาด่า ไม่ต้องมีใครมาว่า ไม่ต้องมีใครมาเตือน นี่คือข้อดีของการที่อยู่คนเดียว คนที่อยู่คนเดียวได้คือเก่งมาก และนี่คือข้อดีที่การอยู่คนเดียวได้ ไม่วุ่นวาย ไม่มีเรื่อง ไม่มีราว ไม่วุ่นวาย มาเวลาวุ่น <laughs> สันโดษ การที่อยู่คนเดียวได้ คำพระพุทธเจ้าก็คือ การรักสันโดษ ถ้าใครสันโดษและอยู่คนเดียวได้ ชีวิตจะไม่วุ่นวาย โอเค เดี๋ยวจะไปเล็มต่อให้หมดนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ